ได้เยอะ ดำ โอ้โห ดำอุ่นไหม ดำนอนในกล่องเหรอ โอ้ย อุ่นดีใช่ไหมลูก โอ้ย หนูอุ่นดีค่ะแม่ ใช่ไหมลูก จำปีไปนอนไหน จำปี เดี๋ยวพาให้จำปีก่อนค่ะ จำปีเข้าไปนอนนั่นน่ะนะเปปูให้แล้วน่ะ ไปเร็วๆ ไม่ไปมานอนตรงนี้เฉยเลย อันปูให้ก็ไม่ไปนอนนะ แม่ดำ โอ้โห แม่ดำอุ่นมากเลย แม่ดำอุ่นเลยลูก จำปีไปนอนกับแม่ดำเร็ว เร็ว เร็วจำปีเร็ว ผ้าเอาให้ละ จำปีไปนอนแล้ว จำปีเร็ว จำปี นี่ เขายังไม่ง่วงมั้งคะ เตรียมไว้ให้นอนแล้วนะลูก ดูแม่ดำเขานอนหลับปุ๋ยเลยค่ะ ดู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  สบายเลย บัวขาวก็ไม่รู้เห่าอะไรนะคะ กลางค่ำกลางคืนเห่าดีมาก แม่ดำ จองกล่องนะคะ พอวันอายยังไม่มีกล่องค่ะ วันนี้นะคะก็ ยังไม่ได้ทำคลิปขอบพระคุณคุณยายหมอและพี่กุ๊กไก่เลยนะคะ อ่า พี่กุ๊กไก่ให้ขนมเด็กๆมาเมื่อ อ่า วันปีใหม่นี้ที่จะถึงนี้นะคะ แจกเด็กๆ แล้วก็คุณยายหมอก็ส่งของมาให้ เดี๋ยวจะทำขอบคุณคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวค่อยชมว่าได้อะไรนะคะ จากคุณยายหมอนะคะ ขอบพระคุณท่านทั้งสองมากค่ะ ก็ถ่ายบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะคะ บรรยากาศเมื่อคืนนี้ ซึ่งหนาวนะคะ หนาว เด็กๆก็ได้เอาอันเนี้ยค่ะ ที่คุณยายหมอส่งมาไว้ให้นานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เบาะนอนอันเนี้ยค่ะ ปูบนโต๊ะ ขาวให้เด็กๆ พอแม่มาถ่ายคลิปก็แตกหนีกันไปคนละทิศคนละทางค่ะ
โอ้นอนห่มผ้า
ไม่ได้ให้ความร่วมมือ
<laughs> หลังจากที่เมื่อเช้าหยอกกัน็กับพี่ๆหนักมากนะคะ
เช้าแล้วนะคะก ดูน้องนอน
นอนหลับทั้งสามนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกสองตัว พี่ขาวชายเย็น ดูสิคะนอนหลับ เขาจะ ตื่นขึ้นมาเช้าๆเขาจะหันหน้าออกไปทางหน้าบ้านแล้วเขาก็จะ นั่ง นั่งหอนนะคะ นั่งโหยหวนเหมือนเขายังคิดถึงบ้านเขาอยู่นะคะ ตอนนี้หมัดไม่มีเลยนะคะ เพราะว่านกกำจัดออกให้หมดเลย ไม่มีเลย หาดูแล้วก็ไม่มี จากเมื่อวานนี้มีเยอะ ก็อาบน้ำให้ ได้ไปซื้อยามาให้กิน แก้เห็บ ฆ่าเห็บหมัดนะคะ ยาถ่ายพยาธินะคะ แต่เขาก็ดูผิวพรรณดีนะคะ ดูแล้ว ดู นอนห่มผ้านะ หมาอะไรขี้เซามากนะคะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเขาเป็นหมาเด็ก เขาจะนอนเวลาเราจับเราอะไรเขา เขาจะไม่ตื่นเลยนะคะ ถ้าเขานอน จับแต่งเนื้อแต่งตัวจับทำอะไรก็ช่าง จะไม่ตื่นเลย อย่างเงี้ย จะไม่ตื่นเลย นี่ เหมือนเมื่อวานนี้แหละ แล้วก็ เช้าเช้าตื่นขึ้นมาจะโหยหวนนะคะ นั่งหันหน้าไปทางหน้าบ้านแล้วเขาก็จะหอนนะคะ เหมือนเขายังคิดถึงบ้านเขาอยู่ คิดถึงที่ที่เขาเคยอยู่อะค่ะ อืม อุ่นไหมลูก อุ่นไหม อุ่นไหม โอ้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  ตื่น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  นอนแล้วค่ะ นอนแล้ว บัวขาวกับชาเย็นก็นอนนะคะ กำจัดเห็บหมัดให้หมดแล้วค่ะ ไม่มีเห็บหรอกค่ะ มีแต่หมัดก็อาบน้ำให้หาหมัดให้หมดเลย แล้วก็เอายา เอ่อ เนกกาดนะคะ ของ ของหมาเด็กที่กำจัดเห็บหมัดให้กิน แล้วก็ยาถ่ายพยาธินะคะ ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะจัดการกับน้องยังไงนะคะ นกจะไปโรงเรียน ถ้าขังก็กลัวจะเห่าหอนรบกวนข้างบ้านนะคะ เอายังไงดี แต่เขาก็ไม่น่าจะไปไหนนะ เพราะที่ไหนก็ไม่ได้ต้อนรับเขาเหมือนที่นี่นะ เดี๋ยวพาไปดูชาเย็นกับบัวขาวนะคะ อ๋อ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว นอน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  โอ้ย ลูกลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ห่มผ้า ห่มผ้า เออ ห่มผ้า ห่มผ้า โอ้ย ตาย ผ้านี้แบ่งกันห่มนะ ผ้านี่นะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาตั้งนานแล้วค่ะ ผ้านี้ น่าจะเป็นผ้าที่คุณยายวราลีนะคะ ส่งมาให้นะคะ ได้ใช้ตอนหน้าหนาวนะคะ โอ้ พากันนอนดูสิ นอน นอนห่มผ้า โอ้ย อะไรจะขนาดนั้นเนาะ โอ้ย กลางคืนไม่หลับไม่นอนหยอกกันนะคะ ดู โอ้ หนาวมาก หนาว หนาว หนาว
ค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ